มาดูรองเท้าใหม่ๆครับเอ่อที่ถนนชุมทางกีฬาครับท่านผู้ชมครับมาใหม่ๆ สามพัน คู่มากี่คู่พี่วันนี้
สามพันคู่ครับ
สามพัน คู่แล้วของเก่าไปไหนหมดแล้วโอ้เลาะไปหมดแล้ว
กองโลกไปหมดแล้ว
ของเก่านี่เลาะหมดนี่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
อันนี้อินโดนีเซียนะครับ
โอ้โหอินโดนีเซีย
พื้นเดิมซอฟเดิมไม่มีเย็บเก็บงาน
นี่เวียดนาม
อ่าโอเค
หนึ่งร้อย
อ๋อนี่เวียดนามเอาเวียดนามมาเวียดนามมาดูหน่อยครับ
เวียดนาม
อ๋อนี่นี่นี่เวียดนามเลยอ๋อคู่นี้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งร้อยบาท
ซื้อนี่
ซื้อที่อื่นไปเถอะเตลิดแน่นอนสองร้อยถึงสามร้อยบาท
ชอบนะชอบสไตล์นี้เลยครับ สวยไหมครับพี่
สวยมากครับ
พี่ชอบซื้อเลยไหมครับ อ่าหยิบใส่รถเลยครับหนึ่งหนึ่งคู่อ่า
สวยมาก
<laughs>
อินโดนีเซีย
ครับตอนนี้นะครับเป็นรองเท้าใหม่ทั้งนั้นเลยพี่ลงเมื่อเช้านี้เองครับ
นี่
ท่านผู้ชมครับ
รองเท้าเก่าแต่ลงใหม่
ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้วมาได้เลยนะครับตอนนี้นะฮะ นะครับว่าจะไลฟ์สดไม่ไลฟ์แล้วครับ เดี๋ยวผมไปลงคลิปแล้วเชิญดูได้เลยยังซื้อทันครับ พี่ได้กี่คู่แล้วครับพี่ครับท่านโทษครับ
ยังเลยครับ
ยังอ๋อตอนนี้ยังไม่ถูกใจ
กำลังเลือกครับ
กำลังเลือกครับยังไม่ถูกใจครับท่านผู้ชมครับอ่า พี่เป็นไงพี่ถูกใจยัง
สามคู่แล้ว
ได้สามคู่แล้ววันนี้กะได้เอาเอาสักกี่คู่
ห้าหกคู่เลย
วันนี้เอาห้าหกคู่เลยโอ้โหท่านผู้ชมครับ อ่าถูกใจนะครับถ้าถูกใจหาเลยครับพี่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่ถ้าพี่ได้คู่ไหนแล้วพี่บอกผมคู่นี้เป็นยังไงครับพี่อธิบายหน่อยครับ
เราลองสวมดูก่อน
<coughs> เดี๋ยวลองลองสวมดูก่อนครับโอเคครับ คู่นี้เป็นใส่ทำงานหรือใส่ลำลองใส่เที่ยว
ใส่ ลำลองครับ
วันนี้ผมได้ไปแล้วคู่หนึ่งนี่รองเท้าเดินป่าของผมเนี่ยชอบถ่ายวีดีโอในป่า นะครับก็เลยซื้อแบบนี้เป็นยังไงพี่พี่กำลังเมาอะไรกันอยู่
ดูรองเท้า
โอ้ดูเท้าครับ
ดูยี่ห้อดูประเทศดูอะไรครับ
อ่าเขาต้องดูดูเลยนะครับ
ดูทั้งซอฟดูทั้ง ตำลงตำหนิปี
ผมถามพี่จริงๆเลยว่าถูกใจไหม
ใจสิครับร้านนี้
ใจครับ
ถูกใจใช่ไหมฮะรองเท้าเขาถูกใจนะเป็นขาประจำเลยใช่ไหมครับอย่างมาครั้งหนึ่งเนี่ยพี่จะต้องได้กี่คู่
ประมาณสองคู่ครับ
สองคู่อย่างต่ำ
มันมันของจะมาลงวันพฤหัสกับวันอาทิตย์เช้า
อ่าอย่างนั้นเดือนหนึ่งก็พี่ซื้อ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 ถึงแปดคู่เลยเหรอ แล้วพี่ไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ทีก็ให้ญาติพี่น้องบ้างให้ลูกหลานบ้าง
อ๋อโอเคครับเดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งซื้อแปดคู่ครับท่านผู้ชม
ซื้อเลยครับร้อยเดียวเอง
นี่นี่คือเป็นอีกเจ้านะครับที่ ร้อยเดียวนี่คืออีกเจ้านึงครับที่ได้รองเท้าใหม่มาตอนนี้เอามาลองนะครับท่านผู้ชมครับ
หนังสวย
อย่างนี้เป็นรองเท้าลำลองใช่ไหมครับ
คัตชูลำลองครับ
คัชชูลำลองครับท่านผู้ชมครับอ่า
ผมมาเจอทุกครั้งเลยเจ้าเนี่ยผมมา
นี่ก็คือเจ้าประจำกันทั้งนั้น
ใช่
ถูกไหมครับอ่า
เรียกตะเค
อ่ายังไงจะ
คอนเฟิร์ตนั่น
สวยไหมคู่นี้
สวยครับ
สภาพกี่เปอร์เซ็นต์
เอาไปเลยครับแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ผมว่าเก้าสิบมากกว่า แต่พี่แกเลือกทานโทษนะครับท่านผู้ชมครับขอโทษนะครับผมไม่ได้ถอดอาจจะน่าเกลียดไปนิดนึงนะครับอันนี้ น้องเขาเลือกให้ผมนะฮะคู่นี้ ถ้าเป็นต่างประเทศแล้วใหม่ๆเนี่ย สองพันอัพ
ครับผมใช่อาจจะเกินครับ
ใช่เป็นรองเท้าเดินป่า
ใช่ครับ
เหมาะสมสำหรับการถ่ายทำการเดินถ่ายทำไม่ต้องยั้งตั้งกี้ผมลองเบรกนะครับท่านผู้ชมไม่ลื่นนะครับแต่เบรกหัวต่ำครับ
ครับผม
<laughs> อ่าโอเคพี่ตอนนี้พี่เก็บเก็บไปคู่แล้ว
นี่ นี่เพิ่งจับมาเมื่อกี้นะครับ Converse นะครับดูสภาพร้อยเดียวราคาส่งนะครับ
อ่า Converse
นี่น่าจะเป็นอินโดนีเซีย
Converse แท้ไหม
แท้ครับ
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับใครสนใจติดต่อผมมาได้หรือติดต่อทางเว็บเลย
แท้ครับ ไม่เชื่อผมเลยอินโดนีเซียครับหาเอาเถอะครับ
อินโดนีเซียครับ Converse อ่าโอเค
เออเออ โอ้โห
หาให้ผมสักกู้ที่ Converse
โอ้
อ่าเบอร์สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
พื้นเต็ม
พื้นก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม ตามการ
พื้นตัวนี้
ตามการใช้งานครับ
อะไรครับ
มือสองตามการใช้งาน
ตามการใช้งานมือสอง
มันต้องมีบ้างครับ
ครับโอเคครับ
แต่สภาพนี่โอ้โหหายากร้อยเดียว
หายากร้อยเดียวครับ
มาที่ละ
ใหม่ๆยังต่ำราคาเท่าไหร่
โอ้โหตีไปเลยครับสามพัน
สามพัน โอเคครับท่านผู้ชมครับ
ตัวนี้ ซอฟในก็เดิมโอ้โหสุดสวย
พื้นยังสวยเลยครับซอฟในเออ
โอ้โห
เออโลโก้ยังเออไม่ลบเลยครับ
ยังมาเต็มครับเต็มเต็มครับ
อ่าโอเคครับ
ตอนนี้ร้านนี้ก็ประมาณสักเกือบสี่พันกว่าคู่ครับจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นก็ประมาณสักโอ้โหกี่เมตรครับ
เห็นพี่แกบอกว่าสามพันกว่าคู่
สิบห้าเมตรได้อยู่
อ๋อโอเคครับเอาเลยพี่พี่เจอตัวไหนพี่เอ่อรีวิวขึ้นมาเลย
นี่นี่เจ้าของเจ้าของ
เขาของนี่นะครับผมเข้าใจเนี่ยเจ้าของผมไม่สนใจเจ้าของครับผมสนใจรองเท้ามากกว่า
เจ้าของ เจ้าของเลยเจ้าของ จะได้มาแล้วเจอคนนี้ทักได้เลย
นะ เจ้าของไว้ที่หลังเอารองเท้าไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูนะครับอ่า
<laughs> โอ้เจอสีส้ม
ไม่สีส้มสีแจ๊ดอันนี้เป็นฟุตซอลครับฟุตซอล
เป็นยังไงอธิบายเลย ฟุตซอลสำหรับรองเท้าเตะฟุตบอล
ฟุตซอล ใช่ครับ
เอ่อฟุตบอลในร่มนะครับ
วัยลุงวัยรุ่นครับหรือว่าคนโกงคนแก่ไม่เกี่ยวครับเล่นได้หมดใส่ใส่
อืม เออสภาพตัวนี้
ตัวนี้ตีไป อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์โอเคครับราคา
ครับผมพื้นเต็ม หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับถูกที่สุดในโลก
ถูกที่สุดในโลก ถูกที่สุดในโลก
ตัวเลยอาทิตย์ สามพันห้า
อ๋อคนนี้อ่านี่เขามาอีกคู่หนึ่งเขาบอกโอ้ร้อยปุ่มร้อยปุ่ม
รองเท้าร้อยปุ่มร้อยปุ่ม
รอยปุ่มที่คือเป็นรองเท้าอะไรครับ
เอาไปเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยปุ่มก็เป็นสตาร์ทเหมือนปกติแต่ว่าเล่นสนามหญ้าได้
เล่นสนามหญ้าเป็นรองเท้าฟุตซอลเหมือนกัน
ครับผม ครับผม เป็นรองเท้าฟุตบอลครับไม่ใช่ฟุตบอลครับผม
รองเท้าฟุตบอล ร้อยปุ่ม
ร้อยปุ่มครับ
อืม
อย่าไปยันกันนะครับนะเจ็บ
เจ็บเหรอปุ่มแข็งไหมจับหน่อยครับ
ต่อไป
โอ้แข็งจริงๆอันนี้อะไรรองเท้ากอล์ฟ
ยัง
ก็อ๋อนี่ราคาสูงเลยครับ
ครับครับ
อ่ารองเท้ากอล์ฟนี่ของพี่เลือกไว้เหรอ
กอล์ฟมีประมาณสักเกือบโอ้เกือบร้อยคู่ครับต้องดูตอนนี้
เอ่อกอล์ฟร้อยอ่าเปิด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 พื้นเปิดหน้าอ่ารองเท้ากอล์ฟครับเป็นไง
สภาพดีครับ soft soft ดีครับ หนึ่งร้อยบาทถูกมาก
ตีก็มีก็
หนึ่งร้อยบาทถูกมากครับ
ผมตีได้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟิลล่า
ฟิลล่ายี่ห้อฟิลล่า
ครับผมเต็มนะครับสวยมากโอ้โห
เต็มราคาครับเต็มครับสวยนะครับมา
เอามาส่งมา
อ้าวแต่บ้านตีก็มีบอกกระดาษก่อน
ส่งมา ส่งไปรีวิวเลยรีวิวรีวิว
โอ้โห ดูคู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อน
อาดิดาส
ยักษ์ยักษ์คู่ยักษ์ครับ
เอ่ออันนี้อันนี้ยังไม่มีคนจองใช่ไหม
ดูหน้าผมเลย ครับผมเอาไปโชว์เอาไปโชว์ที่ร้าน
อ่าโอเคเอาไปโชว์เอาไปโชว์ครับ
เอาไปโชว์นักมวยใช่ป่ะ
อืม อ่าโอเคครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นรองเท้ากอล์ฟ
กอล์ฟอีกแล้วหัวแหลม
พี่อย่าเดินเข้ามาพี่พี่เอ่ออยู่ระดับนั้นอ่าโอเค
กอล์ฟหัวแหลมนะครับ
กอล์ฟหัวแหลมครับ ตัวนี้ยี่ห้ออะไรครับ
หัวแหลม เอออันนี้เป็นฟุตเอ่อ เอ่อฟุตจอยของ
วูชยอย
ของเกาหลี
ของเกาหลี
อ่าเกาหลีมาแรง
ราคา
ราคาหนึ่งร้อยบาท
ที่นี่
ที่นี่ที่เดียวไม่มีที่อื่น
โอเคครับที่นี่ทีเดียวหนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ถ้าที่อื่น ถ้าที่อื่นร้อยบาทไม่ใช่ที่นี่
โอเคครับโอเคโอเคต่อไปครับรีวิวกันมาเลย
ที่นี่ ที่ละ เออ มามาไหนลูกทีมลูกทีมเราอยู่ไหนเนี่ย
อ่ารีวิวขึ้นมาเลย
เดี๋ยวผมจะดูอ่ะ ผมมาหาเรื่องดูตามนะครับเนี่ยสภาพสวย
ครับ
มีทุกยี่ห้อทุกประเทศ
เดี๋ยวภาพสวยมีทุกยี่ห้อ
มีทั้งหนังมีทั้งทุกอย่างที่คุณต้องการ
มาจากทั่วทุกแดน
คุณเข้ามาปั๊บคุณได้แน่นอนหนึ่ง
คุณได้แน่นอน
ถึงห้าคู่
ครับอยู่ที่ตาดีตาได้
ครับใช่
ตาร้ายตาเสีย
ร้านนี้จีระ หลังสถานีจีระครับเขาเรียกซอยในซอยใน
ซอยไหนซอยไหนเอาครับ
หน้าสนามมวยโคราช มาได้ตลอดเลยนะครับอ่า
ครับได้เลยครับโอเคเอาเลยพี่ทูไหนคู่นี้เป็นรองเท้าลำลอง
คู่นี้ ลำลองครับผ้าครับ
ลำลองเที่ยวอ่า
ไว้คัตชูก็ได้สลิปก็ได้ ดูนะครับหนึ่งร้อยบาทของแท้เหมือนเดิมเบอร์สี่สิบสี่ครับ
เบอร์อะไรครับ เบอร์สี่สิบสี่
ทุกไซส์ใครเข้ามาเท้าใหญ่แค่ไหนก็ใส่ได้มาที่นี่ไม่ผิดหวัง
อ่า อ่า
นะครับเจ้าของร้านพี่ก้องพี่ก้องไปก้องสหรัฐนะครับ
ไหน
ก้องห้วยไร่
อ๋อกล้องสารัตรออยู่นั่นหรือรอเดี๋ยวกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้พรีเซนเตอร์ดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมอ่ะคราวนี้
อ่ะคู่ไหนต่อครับคู่ไหนต่อ
ผมเลือกให้ก่อนทุกคู่มันดีหมดแต่เลือกไม่ถูกผมเลือกไม่ถูกอ้าวไนกี้คู่นี้บ้างอ้าว
อ่าไนกี้ครับไนกี้คู่นี้
พื้นตาม
พื้นอ่าบอกเลย
ตามการใช้งานนะครับตามการใช้งานไซส์สี่สิบสี่
ไซส์สี่สิบสี่
นะครับประเทศน่าจะเป็นเวียดนามครับ China นี่ China
ทำมาจากไหนฮะ
China ครับ China
อันนี้ made in China จีนจีนจีน
China ครับ China โอ้แอร์
จีนวางเลยครับจีนวางจีนวางจีนไม่คุย
จริงไม่กว่า
เราไม่คุยกับจีนครับ
ดูแอร์นิ่มๆเลยครับโอ้แอร์นิ่มๆ
อ่าโอเคครับก็ถือว่านิ่มๆของจีนผมพูดเลยครับคุยครับคุยกับจีนครับ
อ่ะ อันนี้จะเป็นรองเท้าหนังสีขาวใครที่ชอบสะอาดสะอาดนะครับพื้นเต็มนะครับโอ้โหหัวกะโหลกด้วย
โอเค ก็เป็นควนเป็นเป็นเป็นพื้นเออมีปัญหานิดหน่อยผุไหม
ไม่มีครับไม่มี
สภาพกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เออยี่ห้อรู้สึกว่า โอ้จำ อันนี้ไม่รู้ดิไม่รู้ไม่เรียก
โอเคครับโอเคไม่รู้ไม่เป็นไรผ่าน
มิลาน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 
อ่าผ่านก่อนผ่านเลยอ่าคู่ไหนต่อ
มิลานมิลาน มันมันมีหลายยี่ห้อผมอาจจะงง
อ่าต่อเอาเลยครับพี่อยากหยิบคู่ไหนหยิบหยิบไปเลย
อ่าอย่างเช่นอันนี้บาลานซ์บ้างเอ้า อันนี้บาลานซ์
อันนี้อะไรครับไม่ต้องเดินเข้ามาพี่ไม่ต้องเดินเข้ามา
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อย
อย่าเดินเข้ามาหาผมอ่าโอเคครับ
หนึ่งร้อยบาทนั่นหนึ่งร้อยบาท
ครับหนึ่งร้อยบาท
พื้นดี พื้นดียางเป็นยางนะครับเป็นยาง
ยางก็ต้องเป็นยางดีครับมันจะเป็นอย่างอื่นได้ยังไงล่ะครับ <laughs> ครับซ้อมในเดิมๆอันนี้ยังเดิมๆอยู่ประมาณ
ครับยาง ซอฟในเดิมๆนะครับซอฟในเดิมๆครับผม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าใครอยากจะเอาไปขายมามาที่นี่ได้ครับถ้าต้อง
เอ่อถ้าใครอยากจะซื้อไปจำหน่ายติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีเบอร์โทรให้
ครับผม คุณก้อง นะครับ
นะติดต่อเจ้าของร้านไม่ได้ติดต่อผมผมกินเปอร์เซ็นต์ <laughs> ครับแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ครับท่านผู้ชมครับ
เอซิก ไนกี้ นี่สปอร์ต
ที่นี่ไม่มีวันหยุดมีวันหยุดไหมครับ
วันหยุดวันพุธครับ
อ๋อหยุดวันพุธวันเดียวเขาไปทำอะไรอ่ะเขาหยุดไปทำไมอ่ะ
ครับผม เขารู้สึกว่า
ทิ้งเงินทิ้งทองหยุดไปทำอะไร
วิ่งวิ่งกิ้งบ้างพักผ่อน
อ่าโอเคพักผ่อนครับโอเค
เอาไปดูกิ้งกันบ้าง ครับผมนี่
นี่อะไรครับอะไรนี่
รองเท้าทำงานเลยสำหรับคนช่างพวก
อ๋อสำหรับคนทำงาน
เป็นช่างนะครับ
เป็นช่างนะครับใส่ทำงานดีครับ
ครับผมเป็นหนังกลับนะครับ
เป็นหนังกลับครับ
ช่างเชื่อมช่างอะไรเลยครับ
ไหนครับขอขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยโอเคครับ
กันเหล็กครับผม ครับผม
ตัวนี้เอ่อเป็นหนังกลับรองเท้า safety หน่อย
ครับผมใช่ครับ
โอเคครับเป็นของสัญชาติเกาหลีเปล่า
แน่นอนครับมาแน่นอนเกาหลีคุยได้สวยเอาสวย
อ่าโอเคครับ อ่าต่อไปครับคู่ไหนต่อคู่ไหนต่อ
เกาหลีสวยเกาหลีสวย
อ่าคู่ไหนต่อเอาเลยครับรีวิวเลยพี่
สีสันสีสันสีสัน อันนี้สีสันอ่ะอาจจะมีตำหนิหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรอย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
อ่าตัวนี้เป็นแฟนซีรองเท้าสวย
อย่าซีเรียสครับไม่อย่าไปซีเรียสมันขาด
อย่าไปซีเรียสมีตำหนินิดนึง
ครับผมหนึ่งร้อยบาทถูกนะครับนี่โอ้โห
หนึ่งร้อยบาทถูก ยี่ห้ออะไร
ผมดูก่อน running
อ่า running ครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม พื้นนั่นปึ๊ก
พื้นแน่นปึ๊ก
ยัง
สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คู่นี้แต่ไม่ไม่น่าเกลียดหนึ่งร้อยบาท
อ่าโอเคครับหนึ่งร้อยบาทไม่น่าเกลียดต่อไปครับท่านผู้ชม
เออ เรามา เรามาที่ Converse กันดีกว่า
อ่าตอนนี้ไปดู Converse รองเท้าเอ่อพระราชาแพงแพงครับ
Converse
แต่มาที่นี่ร้อยบาท
นี่ น้องโอนี่แต่เป็น Asics ใน
ครับ
Asics แล้วนะครับ
ครับ
สภาพสวยหนึ่งร้อยบาทดูไซส์ไซส์ใหญ่ด้วย
หนึ่งร้อยบาท ยี่ห้ออะไรนะตัวนี้
Asics ครับ Asics รองเท้าลำลองลำลองของญี่ปุ่นครับ
เอซิกของประเทศอะไร ของญี่ปุ่นโอเคโอเคต่อไปครับเอซิกญี่ปุ่น
น้อง เสือเสือ
นี่ครับ
นี่ Converse นะครับ
อันนี้ Converse คู่เล็ก
ยาวไปถึงนู้นนะครับ Converse ยาวไปถึงนู้นเลย
ครับ Converse ครับยาวไปถึงนู่นเลยครับท่านผู้ชมครับอืม
ใครที่รักคอ Converse หรือแวนมาตรงนี้เลยไม่ผิดหวัง
อืมอ่า
มีทั้งสี่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่
Converse นี่เป็นสัญชาติอเมริกา
ครับผมมีทั้งจีนอ่ะจีนไม่คุย
อ่า
เวียดนาม อินโดนะครับ
เดี๋ยวมันจับพี่นะบอกจีนไม่คุย <laughs> คุยกันมาหน่อยเถอะ
เอาคุยคุยครับคุยคุย
คุยหน่อยคุยหน่อยพี่
เออ
อย่าไปว่าเขาผมพูดเล่นนะครับ
พูดเล่นพูดเล่น
คุยครับคุยกับจีนทุกชาตินะครับ
อ้าว
คุยกับรองเท้าสัญชาติทุกชาติครับท่านผู้ชมอันนี้อะไรครับ
ต้อง อันหุ้มข้อ Converse หุ้มข้อครับสีขาว
เอ่อ Converse หุ้มข้อ
ครับหุ้มข้อนะครับ
เอ่อ
ตอนนี้อาจจะยังไม่สวยถ้าใส่ไปก็
ดูพื้นนะครับดูพื้นหน่อยดูพื้นหน่อย
จะได้ โอ้โห
โอ้เป็นยังไงพื้น
ใช้ได้เลยครับพี่
กี่เปอร์เซ็นต์ครับพื้น
นี่ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับพื้นหกสิบเปอร์เซ็นต์
ของแท้นะครับเป็นใยแก้ว้ด้วย
โอ ครับ
เป็นใยแก้ว
พรีเซนเตอร์ของเราวันนี้สุดยอดต่อไปครับพรีเซนเตอร์
ผมรู้สึกว่าคันคอแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟถุงหนึ่ง
ครับผม
อากาแฟเอาเลี้ยงถุงหนึ่ง
อ้าวแวนกลับไปแวนก่อน นี่แวนคู่นี้สี่สิบสี่
แวนคู่นี้เป็นไงแวนสีแดง
อ้าวโหพุดซอฟ
อ่านี่ครับแวนครับ โอเคครับแวนหนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชม
หนึ่งร้อยบาทโอ้โห
นะใส่กับแวนนี่เป็นสินค้าอะไรที่ใส่แล้วกระชับมากถูกไหมครับท่านผู้ชมครับ
ผมว่า
ใส่แล้วกระชับมากอ๋อสวัสดีครับพี่ครับอ๋อเป็นยังไงมั่งพี่วันนี้
ก็วันนี้คนจะน้อยหน่อยครับผม
วันนี้คนน้อยแต่ผมมีพรีเซนเตอร์อย่างดีนี่นะครับ
นี่อันนี้คือขารับขาประจำครับผม
ขาประจำอย่าเพิ่งไปขาประจำต้องอยู่กับผม
ขารับแขก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ของพี่ยังรีวิวน้ำไปเลยเดี๋ยวผมคุยด้วยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเหนื่อยละพี่โอเลี้ยงสองตุง เขาบอกเขาบอกเขาปากแห้งแล้ว คู่นี้อะไรครับ
แวนครับแวนหุ้มข้อครับโอ้โห
แวน แวนหุ้มข้อครับท่านผู้ชมครับ
พื้นเต็มนะครับ
เต็มครับเต็มเต็มอ่า
แล้วใครบอกว่าแพงเนี่ยไปซื้อที่อื่นเลยครับ
เออโอเคตรงนี้จะเป็นรองเท้าพูดง่ายว่าสำหรับวัยรุ่นโดยเฉพาะ
ใช่ใช่
ถูกไหมครับดูดิครับมากมาย
ดูแวนดูแวน แวนนี่ก็แวน
ครับอันนี้แวนแวนสีน้ำตาล
ครับผมเป็นคัตชู
เป็นคาชูแวนสีน้ำตาลปกติแวนเนี่ยเขาจะทำสองอย่างคือแบบมีเชือกกับไม่มีเชือก
อ่า เป็นเชือกใช่ครับ
ครับโอเคแต่ผมเคยใส่แวนจริงแล้วใส่แล้วขามันรีบอ่ะมันมันบีบ
เป็น เพราะว่าใส่
มันแน่นจริงๆอ่าโอเคโอ
ใส่ไม่ถูกไซส์นี่ ใส่ไม่ถูกไซส์
โอเคครับ
ใส่
เป็นอย่างว่าผมผิดเองครับผมใส่ไม่ถูกไซส์
ไปใส่คอ
อ่าต่อไปเลยครับคู่นี้อะไรครับ
อันนี้มาจากเกาหลีครับเกาหลีรองเท้าลำลอง
เกาหลีอ่ารองเท้าลำลองเกาหลีใส่ทำงาน
เราทำงาน ทำงานนะครับทำงานอ่าง่ายง่ายง่ายๆครับผมนี่กรรมการเกาหลี
ใส่ทำงานครับโอเคครับ ช้าๆหน่อยพี่เดี๋ยวคนเขาดูไม่ทัน
เขาอันนี้อันนี้นี่ครับเขามาถามผมนะครับว่าเขาท่าไหม
อ่า อ้าวพี่เป็นพี่เป็นกูรูเลยเหรอ
ไม่ใช่กูรูครับไม่ใช่กูรูครับไม่ใช่กูรู
เอ่อคือเอาละครับตอนนี้ลูกค้าลูกค้าถามด้วยกันแล้วมาซื้อจนซีกัน
กูรู้ กูรู้
เป็นยังไงครับถามเรื่องอะไรครับเอาถามเลย
เรื่องน้ำหนักก่อนเอาน้ำเรื่องน้ำหนักก่อน
อ่าน้ำหนัก
โอเคสำหรับคนคนมีอายุ
คนมีอายุ
ใส่นี่ดี
อ่าใส่อย่างนี้ดี
ครับผมนุ่ม
นุ่ม
เบา
เบา
ทน
ค้าจากจีน
ถึง
เอา
จีนอ่ะจีนจีนอ่ะคุยคุยคุยครับจีนคุย
โอเคคุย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  ได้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 
ลุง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 ชอบใส่รองเท้าแบบนี้ลุงนี่ใส่ใส่ไปทำอะไรครับ
เอาน้ำ ไม่ต้องขัดเดี๋ยวมันจะกรอบน้ำยาขัด
อันนี้เป็นหนังหนังมัน
ครับผมเอาน้ำ
เอาน้ำเนี่ย
น้ำธรรมดานี่ไปตากแดดแดดจ้าเลยแดดจ้า
โอ้ เออใครไม่มีใครอยากมีความรู้รองเท้าปรึกษาได้ทั้งนี้เลยครับผู้รอบรู้
มันจะลอกมันจะเป็นขุยใช่ไหมใส่น้ำยามันจะเป็นขุย ธรรมดา
ทำด้านบนดูครับ
เอาสารที่มันอ่อนๆอย่างเช่น
เป็น
ผสมน้ำยาล้างจานเนี่ย ไปผสมกันหนึ่งต่อสิบนี่นะ
ด้านบนเลยครับมันมันมันจะมันจะสภาพจะ
วิธีการบำรุงรักษา
ครับผม ดีดีมันจะอยู่ที่ถ้าเอาน้ำลงเยอะเพราะนี่เวลาเราลงน้ำปั๊บมันจะดูดน้ำเข้าไปผมกลิ่นมันจะเงา
อืมนี่ครับ คนที่ไม่รู้เรื่องรองเท้าเราจะมีที่ปรึกษาเรื่องรองเท้าให้ท่านนะครับ
ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไร
ไม่ต้องมันจะกรอบครับต่อไปมันจะเป็นหวีมันจะเป็นหวี
เอาน้ำอย่างเดียวใช้น้ำอย่างเดียว
อย่างเดียว ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้นะน้ำอย่างเดียวเพราะอันนี้มันผสมเมลามีนกับพลาสติกแล้วก็ยางสองอย่าง
อืม ครับโอเค
เมลามีนเมลามีนไอเมลามีนอะไรกันเลยมีชื่อเลยครับ
ไอ้นี่ก็ใส่ทำงานหรือใส่อะไรเนี่ยใส่ที่ที่นู่น
อันนี้จะเป็นลำลอง
ครับตรงนี้เดี๋ยวผมถามนิดนึงคุยกันจบยังครับขอถามบ้างอันนี้เป็นของสินค้าประเภทไหน ประเทศไหน
ประเทศจีนครับครับผม
ของจีนเอ่อเหมาะสมสำหรับคนสูงอายุ
ครับผม
นะครับเป็นรองเท้าก่อพื้น
ครับผมแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ แบบที่พี่เลือกให้ผม
ใช่ครับได้ได้อันนี้จะเดินในเดินในเมืองอย่างปูเรา
เดินในเมืองอันนี้เดินในป่า
อย่างอย่าง
นะ
หน้าที่มัน
หัวทิ่มเลยครับเดินจนหัวทิ่มหัวตำเลยครับ
น้ำ
วิธีบำรุงรักษา
ใช่ทุกคู่เหมือนกัน
ครับ
ที่ที่เราลงแฟบลงอะไรมันกรอบ
อ่าโอเคครับ
แล้วตากแดดมันกรอบ
โอเคนี่ครับกูรูผู้รอบรู้นะฮะแนะนำเรื่องการใช้สินค้าของเราด้วยอ่า
สีมันก็ เอาต่อ
ขอบคุณครับอ่า ต่อไปพี่ยังไม่เสร็จพี่ยังต้องอยู่กับผมอยู่
เอามาเลย
<laughs> อ่าต่อไปรีวิวเลย
สตาร์ทวิ่ง
แต่นี้สตาร์ทวิ่งครับสตาร์ทวิ่งสำหรับนักวิ่งนะครับ
เอซิกครับ ยี่ห้อนี้
ยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้อนี้เอซิกเนี่ย
เอซิกครับ
เขาจะนิยมเกี่ยวกับกีฬาค่อนข้างสูง
ครับ
เขาจะวิ่ง
นิยมเกี่ยวกีฬาอย่างเนี้ยใหม่ๆเท่าไหร่
ครับผม อยู่อยู่ประมาณสี่พันกว่าบาท
ใหม่ๆสี่พันกว่าบาท
ครับผม
ที่นี่
ที่นี่ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวดูเสียงด้วยนะร้อยมีเสียง
อ่าต่อไปรีวิวต่อ
แบบนี้จะเป็น
คือข้างบนนี้นะครับจะเป็นสินค้าของค่อนข้างเกรดเกรด A
ครับ
นะฮะเป็นลักษณะมือสองเกรด A ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นแนววัยรุ่นหน่อย
ก็ Converse ร้อยเดียวหมดเลยฮะ
อ่าพี่เอาคู่ไหนขึ้นมาสักสองคู่
ครับผมเอาเลยครับตัวนี้อ่าเรื่องแถวนี้มันก็จะเป็นพวกกีฬาหน่อย
อ่าเป็นกีฬานี่เป็นรองเท้าอะไร
สตาร์ทครับ
สตาร์ทนักฟุตบอล
ครับผม ครับผม
ยี่ห้ออะไรครับ
ผมดูกันนะครับอาดิดาสแน่นอนโอ้โห
อืม อาดิดาส โอ้คู่นี้ถ้าเป็นอาดิดาสยี่ห้อนี้มีราคา
แต่ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปซีเรียสหนึ่งร้อยบาทแต่มันเป็น soft ของพูม่ามีปัญหาใส่กันได้อย่าไปซีเรียสมัน
อืม อ๋อ
อย่าไปซีเรียสมัน
ซอฟนี่คือรองพื้น
ใช่ครับ
โอเคครับคู่นี้ใหม่ๆเท่าไหร่
โอ้โหหลักเลยสี่ห้าพัน
หลักเลยสี่ห้าพันที่นี่
โอ้ร้อยเดียว
ร้อยเดียวอ่าโอเค โอเคครับ สีส้ม
อัมโป ตัวนี้กำลังคิด สตาร์ทเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่า
เป็นสตาร์ทเหมือนกัน
ปุ่มมันน้อยหนึ่งน้อย
ครับ
ใช้งานมาเยอะ
ครับ
แต่ความสวยข้างบนมันก็โอเค
ครับ
แล้วแต่ตาได้เออตาตาดีได้ตาร้ายเสีย
อืม โอเคครับ
อย่างที่เขามีอเมริกันฟุตบอลอย่างงี้
อันนี้สำหรับรองเท้า
อเมริกันฟุตบอล